หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะท่านผู้ชม ราคานี้นะคะต้องโทรมาคลิปสายลมเท่านั้น แล้วบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนาะรถครอบครัวอเนกประสงค์เนี่ยถ้าใครมีรุ่นนี้ครอบครองก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะหลังมากนั่งสะดวกสบายเห็นไหมคะแถวหลังเนี่ยเวลาเรานั่งข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่ำลงไปแบบนี้นะมันจะนั่งไล่ระดับพอดีเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q เกียร์ออโต้ปี สองพันสี่ นะคะ แล้วบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนาะรถครอบครัวอเนกประสงค์เนี่ยถ้าใครมีรุ่นนี้ครอบครองก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวสายลมบอกก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าราคาโปรโมชั่นนะคะคลิปนี้นะคะ ใน YouTube ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์พลาดไม่ได้เลยค่ะกับราคาโปรโมชั่นนะคะเอามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยจะแจ่มแจ๋วแค่ไหนเนาะ อ่า มา โครงสร้างเดิมนะคะเดิมเดิมช่วงล่างแน่นนะคะขับดีแอร์เย็นนะคะรถปี สองพันสี่ ถ้าบอกว่าแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนี่นะคะไม่ผิดหวังเลยกับคันนี้อ่ะซูมเข้ามาเลยไม่เคยติดกันนะคะเดิมๆเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอืมความเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะเอาอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าตาไฟที่เหลืองเนี่ยค่ะนี่ ถ้าขัดได้นะคะก็จะเงากว่านี้นิดนึงนะคะดูได้เลยนี่ความเดิมของรถนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนี่มาจากตัวรถเลยนี่เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะคะ เดิมมากแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะอ่า มาดูกันค่ะแม็กนะคะแม็ก Racing R นะคะแล้วก็ยางใช้ได้อีกนานๆเลยซูมเข้ามาเลยอืมนะคะ มาดูภายในคราวนี้ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง เงามากนะคะ หุ้มมาให้ใหม่เลยพวงมาลัยนะคะก็หุ้มมาให้ใหม่เจ้าของเดิมนะคะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะเอาคันนี้มา turn รักษาดีมากนะคะให้มาติดกับตัวรถเลยนะคะแอร์แบกกู้ดูค่ะแล้วก็เปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ มามาดูด้านหลังกันปุ๊บอืมนี่ค่ะ ซูมเลยนะคะอืม ไปไหนมาไหนนะคะไปกี่คนก็ได้หมดอย่างสมมติว่ามีลูกมีหลานนั่งนะคะเดินเข้าไปด้านหลังนี่ได้เลยนะเดี๋ยวสาธิตการเดินให้ฟัง อ่าเนี่ยสะดวกสบายเลยลูกหลังนั่งข้างหลังเล่นกันได้นะคะตรงนี้ก็เปิดไว้เลย ดึงได้เห็นไหมคะ อ่าถอยมาได้อีกเหมือนกันง่ายนะคะ ปึ๊บดึงตรงนี้อ่าเนี่ยเอนได้เป็น step ด้วยนะคะเนี่ยอเนกประสงค์ตรงนี้แหละตรงนี้เหมือนกันนะกว้างขวางมากนั่งสะดวกสบายเห็นไหมคะแถวหลังเนี่ยเวลาเรานั่งข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่ำลงไปแบบนี้นะมันจะนั่งไล่ระดับพอดีเลยนะคะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านรักษาดีมากเลยค่ะได้คันนี้ไปเนี่ยสายลมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆอ้าวจะมีตำหนิตรงนี้ซูมเข้ามาหน่อยนะคะตรงนี้นี่ตรงนี้หลุดนะคะ ไม่ได้ใส่ให้นะตรงนี้หลุด เดี๋ยวบอกก่อนว่าอ๋อสายลม อ่ามีอะไรให้แจ้งได้เลยนะแจ้งได้เลยค่ะในคลิปเลยนะคะเพราะว่าสายลมจะให้ราคาโปรโมชั่นมากๆเนี่ยข้างประตูเขาเห็นไหมคะ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยเนี่ยคือความเดิมของเขาเลยนะคะ อ่ะมาดู ด้านหลังคราวนี้ เปิดเลยค่ะปุ๊บ สองจุดศูนย์ คิว นะคะอ่ามาแน่นๆเนี่ยเดิมๆเลยดูหัวน็อตไม่เคยได้ขยงขยับเลยไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ อ่าเนี่ยซูมจากด้านหลังไปด้านหน้าเห็นไหมความกว้างของเขาเนี่ยค่ะ อืม บางคนบอกว่าครอบครัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะมีลูกมีหลานมีเพื่อนมีอะไรก็ชวนเข้าไปได้อ่าพับแบบนี้ เข้าไปได้เลย อืม นี่ค่ะนั่นเอ็นได้ตรงนี้ก็ไปนู่นได้หมดนะคะดึงได้ง่ายๆเลยนะสะดวกสบายพับได้หลายขั้นตอนโอเคอุปกรณ์ครบนะคะอ่าวางข้าววางของได้เลยนะ ดูปึ๊บ อืม เนี่ยค่ะเสาอากาศ ไม่มีตำหนิเลยนะคะเห็นไหมเสาอากาศมาดู ปึ๊บ อ่ะ ด้านหลังนะเดี๋ยวสายลมนั่งให้ดู สะดวกสบายมากเห็นไหมคะเจ้าของเขารักษาดีมากเขาทำหุ้มให้ใหม่บิ้วให้ใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะสะดวกสบายจริงๆมาดูด้านหน้ากันคราวนี้ อ่า ลืมไปตรงนี้ด้วยค่ะหลังคารถปีสองพันสี่ บนหลังคาดูค่ะ ไม่ผุไม่กร่อนนะคะดูได้เลยอ่ะ มาเลขใหม่ นะคะขยับมาขาสั้นนะคะ อ่ะ ตรงนี้ด้วยซูมเข้ามาหน่อย ตรงนี้นะคะเราวางข้าววางของตรงนี้เราวางนะคะวางได้ปุ๊บคราวนี้เราจะใส่แก้ว ปุ๊บมาแก้วกาแฟแก้วน้ำได้หมดเลยตรงไหมหรือเราไม่ได้ใส่แก้ววางหลงวางเหรียญกุญแจได้หมดเหมือนกันนะคะเห็นไหมอเนกประสงค์จริงๆนะผู้ชมนะคะอ่ะ อ่าปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มเลยอ่ามาเลขไมล์สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเห็นไหมคะ มาพร้อมกับจอ Android ให้เลยนะคะจอเชื่อมบลูทูธได้เพลงดังฟังชัดอืมโอเคเนี่ยสายลมชอบอย่างหนึ่งนะ ชอบตรงที่ว่าหัวเกียร์กับพวงมาลัยเขา balance กันพอดีนะคะไม่ต้องไปก้มอะไรนี่ได้เลยนะ โอเค ซูมเข้ามาภายนอกภายในอื้อหือแจ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่านะคะตรงจับตรงนี้มีตำหนิ ตามนี้เลยนะ แบบนี้เลยเนี่ย เวลาเราจับเข้าจับออกนะคะก็จะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะอ้าวเดี๋ยวจะมาบอกว่าราคารถครอบครัวอเนกประสงค์ Toyota Wish นะคะ สองจุดศูนย์ Q เกียร์ออโต้ปี สองพันสี่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะท่านผู้ชม ราคานี้นะคะต้องโทรมาคลิปสายลมเท่านั้น แล้วก็โทรมาเบอร์สายลมที่จะได้ราคานี้นะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เบอร์นี้เมมเข้าไปปุ๊บไลน์จะเด้งทันทีนะคะ สายลมอยู่ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ